สวัสดีค่ะ clpcar รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตา service ทั่วไทยส่งทั่วประเทศนะคะ วันนี้พบกับต้นน้อยอีกแล้วค่ะนะคะ วันนี้นะคะมีข่าวดีมาบอกนะคะ clpcar รถไฟฟ้าเนี่ยมีรถรุ่นใหม่มาอีกแล้ว คันนี้เนี่ยมาจากลูกค้าท่านหนึ่ง บอกว่าอยากจะได้ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที รุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที เนี่ยเป็น ห้า ที่นั่ง แต่อยากจะได้เบาะใหญ่ๆ เพราะว่าตัวใหญ่ที่บ้านไซส์ big ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าเราออกรุ่นนี้มาเป็นรุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง บี หก ที่นั่ง เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องใช้เท้าเลยเห็นไหมตอบโจทย์ครอบครัวและคนตัวใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุโอ้โหได้หมดนะคะ ครอบคลุมหมดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญรุ่นนี้นะมอเตอร์ แปดร้อย วัตต์นะ จากเดิม หกร้อยห้าสิบ อัพเป็น แปดร้อย วัตต์แล้วนะคะ แล้วเบาะบึ้มใหญ่มากนะคะ มาชมกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง รุ่นนี้เนี่ยนะคะ สี เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง บี เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ หก ที่นั่ง ข้างหน้า สอง ที่นั่ง กลาง สอง ที่นั่ง ท้าย สอง ที่นั่ง สามารถที่จะยืดหดที่วางเท้าได้ช่วงล่างระบบดิสเบรกแต่ย้ำตัวใหญ่ๆ โตๆเลยว่าเป็นที่นั่งที่ใหญ่มากๆอ่านะคะ เป็นที่นั่งที่ใหญ่มากๆ บอกเลยว่าตัวเล็กอย่างต้นอ้อนะนั่งได้สามคน <laughs> นั่งได้สามคนอ่ะเป็นยังไงมาดูเลยมาดูใกล้ๆนะ รุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง บี เนี่ยมันก็คือเป็นตระกูล เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที นั่นแหละ แต่มันจะเบาะใหญ่มอเตอร์ใหญ่นะ นี่นะคะเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์นะคะ ไม่ต้องใช้เท้าเลยเหมาะกับผู้สูงอายุ แล้วคนที่ตัวใหญ่ไซส์ big big เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยข้างหน้าเป็นหนึ่งที่นั่งใช่ไหม เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที อ่ะแต่นี่ข้างหน้าสองที่นั่ง แล้วเป็นที่นั่งแบบกว้างๆโตๆใหญ่ๆ big big บอกว่าเอ้าแล้วทำไมต้องทำสองที่นั่งข้างหน้ามันเป็นการขับแบบแฮนด์บิดก็เอาไว้ครอบคลุมสำหรับคนตัวใหญ่นะคะร้อยกว่าโลเงี้ยมี หรือใครอยากจะเออให้ลูกเด็กเล็กแดงนั่งข้างๆแบบสบายๆเพราะบางทีไปโรงเรียนใช่ไหมไม่อยากให้เขานั่งข้างหลังเองเงี้ยก็อยู่ตรงนี้ได้ หรือบางคนอุ้ยอยากจะหนุ่งหนิงกับแฟนอ่ะนั่งกันไปคู่ก็ยังได้นะคะอ่ะตรงนี้นะตอบโจทย์นะ เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์มาที่คอนโซลหน้านะ เหมือนกันทุกอย่างนะคะ มีช่อง ยู เอส บี นะคะ ชาร์จสองช่องหน้าจอเป็นระบบระบบดิจิตอลตัวเลข ใบปัดน้ำฝนนะคะ สวิตช์ปิดเปิดรถนะคะ จะเป็นแบบกุญแจกับแบบรีโมทแถมไปให้อย่างละสองชุดนะคะแฮนด์บิดใหญ่กระชับมือเช่นเดิมนะคะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ เสียงถอยหลังจะเป็นดังติดๆนะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มควบคุมความเร็วอยู่สามระดับค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นเบรกค่ะ เบรกมือนะคะ ไม่ต้องใช้เท้าเลยใช้มืออย่างเดียว แล้วจะบอกว่าเบรกเบามากๆ เห็นไหมใช้นิ้วเดียวก็ได้นะคะ ระบบช่วงล่างเป็นดิสเบรกนะทำให้เบรกเบามากๆเลยนะ ตรงนี้นะคะสามารถใช้มือข้างเดียวนะคะ ในการเปิดปิดไฟได้เลย ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ แล้วก็แตรค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็น แอล อี ดี สว่างมากๆนะคะ ส่วนกระจกหน้าค่ะ กระจกหน้าเป็นกระจกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระจกนิรภัยเวลาแตกเป็นเม็ดข้าวโพด ระยะยาวกระจกแท้คือไม่ขุ่นไม่มัว ส่วนกระจกฝั่งซ้ายขวานะคะ สามารถที่จะปรับขึ้นลงได้นะคะ ตามองศาความสะดวกสบายของผู้ขับ ที่สำคัญนะคะ มีวิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี Bluetooth พร้อมเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ แล้วแฮนด์จับใหญ่กระชับมือตรงนี้นะ บอกเลยนะว่าขับแล้วไม่เมื่อยนะคะ ที่วางขวดน้ำก็มีนะคะ ที่วางขวดน้ำก็มี แล้วนี่จุดขายอีกอย่างหนึ่งคืออะไร ไม่ต้องใช้ขา ผู้สูงอายุผู้มีปัญหาขาเข่าอ่อนแรงผู้ที่ใช้ขาไม่ได้นะคะ สามารถที่จะขับคันนี้ไปได้เลยนะคะอ่ะมาในส่วนของโซนข้างหลังอ่ะเดิมต้องบอกว่ามันเป็นที่นั่งเดียวถูกไหมเราอัพเป็นสองที่นั่งแล้วใหญ่ๆนะคะ ทีนี้เนี่ยมาในส่วนที่นั่งหลัง เดิมใน เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที เนี่ยมันจะเป็นที่นั่งที่แคบกว่านี้ อันนี้จะเป็นเบาะเดิมของ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง บี มันต่างกันยังไง มันก็คือเป็นที่นั่งที่ใหญ่กว่าเดิมขึ้นมาค่ะ เป็นที่นั่งที่ใหญ่กว่าเดิมขึ้นมานะคะ โดยรวมเนี่ยประมาณ สิบ กว่าเซนนะคะ ประมาณ สิบห้า เซนค่ะนะคะ ประมาณ สิบห้า เซนจะมีความกว้างขึ้นมานะคะอ่ามาในส่วนของเบาะที่นั่งนะคะ เดี๋ยวนั่งให้ดูก่อน เดี๋ยวนั่งให้ดูก่อน พอมันใหญ่มาเนี่ยถามว่านั่งแล้วจะเป็นยังไง เดิมมันนั่งได้สองที่นั่งถูกไหม แต่อันนี้ค่ะ นั่งได้สองที่นั่ง แต่เป็นสองที่นั่งแบบคนร้อยกว่าโลอ่ะ นั่งเรียงกันได้อ่ะอะแล้วถ้าคนตัวเล็กเหมือนต้นอ้อเนี่ยนั่งได้สบายเพราะมันเบาะมันกว้างกว่าเดิมสิบกว่าเซนน่ะนะคะสิบกว่าเซนเลยนะคะอ่ะมาในส่วนของท้าย ท้าย เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที นะท้ายเนี่ยมันจะนั่งได้เหมือนกันถูกไหมแต่เบาะ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง บี นั่งได้แล้วที่สำคัญคือใหญ่กว่าเดิมอีกแล้วนะคะเห็นไหม ใหญ่กว่าเดิม สิบห้า เซน นะคะ ทีนี้นะคะ นั่งเป็นยังไง นั่งเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นที่นั่งที่กว้างนั่งได้สบายค่ะไม่เบียดเสียดนะคะ แล้ว มีเข็มขัดนิรภัยอยู่แล้วทุกคันนะคะตรงนี้นะคะ เข็มขัดนิรภัยนะคะสามารถที่จะคาด safety ได้เลยนะตรงนี้ก็ เห็นไหมง่ายสบายมากๆเลยค่ะอ่า ตรงที่วางเท้าตรงนี้นะคะสามารถที่จะปรับ ยืดหดได้ด้วยเช่นกันนะเดี๋ยวจะยืดหดให้ดูนะคะตรงนี้ถอดออกก็ได้นะคะ หุบเข้าหุบออกได้หมดเลยนะตามความ ชอบความพอใจตามสรีระของผู้โดยสารได้เลยไหนๆก็มาในส่วนท้ายแล้วนะคะ ช่วงล่าง ช่วงล่างเป็นระบบดิสเบรกค่ะ เป็นระบบดิสเบรกนะคะมีผ้าเบรกมีจานเบรกมีน้ำมันเฟืองท้ายมีน้ำมันเบรกโอ้โห ระบบช่วงล่างแบบนี้เหมือนรถยนต์เลยใช่ เหมือนรถยนต์สปริงโช้คสี่ต้นนะคะที่ ท้ายนะ ท้ายเป็นกล่องเก็บของได้ด้วยนะคะตรงนี้เนี่ย คำถามคือ ชาร์จไฟบ้าน ชาร์จไฟบ้านลูกค้าถามว่าชาร์จไฟอะไรชาร์จไฟบ้าน ชาร์จไฟบ้านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปทำอะไรกับปลั๊กไฟแล้วเราแถมไปให้ในชุดนะคะแล้วที่สำคัญ ที่บ้าน อยากจะปรับนะคะเป็นกระบะบรรทุก ก็ทำได้เช่นเดียวกันเห็นไหมนะคะทุกคันบุผ้าใบอย่างดีนะคะ ใส่ของวางของ turn ของได้โอ้โห บอกเลยนะคะว่าคันนี้ full option จริงๆนะคะ มอเตอร์คันนี้ แปดร้อย วัตต์เลย เพราะอะไร เพราะมันต้องรองรับกับการนั่งสำหรับคนตัวใหญ่ นะคะแล้ว แบตเตอรี่ห้าก้อน หกสิบโวลต์ยี่สิบห้าแอมป์นะคะห้าก้อนนะคะแล้วบอกเลยว่ารถทุกคันตอนนี้นะคะสองพันยี่สิบสี่ของ clpcar มีสวิตช์ปิดแบตนะคะ เอาอะเวลาเราไม่ได้ใช้รถเป็นระยะเวลานานหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะปิดสวิตช์ ปิดแบตคัทเอาท์ได้เลยนะนะคะตรงนี้ดีมากๆเลยนะ
รถทุกคันนะคะ มีสัญญาณขโมยแถมไปให้ทุกคันค่ะ รถคันนี้นะคะ คือรถไฟฟ้านะคะ หก ที่นั่งค่ะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นี่คือรุ่น M ศูนย์ หนึ่ง B Big Plus นะคะ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะคะ หรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ จัดส่งทั่วประเทศ เซอร์วิสทั่วไทยค่ะ รถทุกคันผลิตใหม่นะคะ และสามารถสั่งทำสีได้นะคะ วันนี้นะคะ ต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่องเราด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย